ก็เพราะว่าตั้งใจจะมาทำตามสัญญาที่ให้กับคนคนหนึ่งเอาไว้
ทำสัญญาอะไรวะกูอยากรู้อะ
เออนะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เออ
ป่านนี้ไม่กลับมาสักทีก็ไม่รู้
เรียกเป็นนกเลยเว้ย คนไม่ใช่นก
ก็เห็นรังอยู่ด้วยเหมือนรังนกเลย
ใช่พี่ยอ
พี่ยาพี่กลับมาแล้ว
พี่ยอจริงๆพี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
แล้วพี่อยู่หรือเปล่า ก็ พี่น่ะก็ไปทำศึกสงคราม
อะไรกูไม่รู้จักมึง
พอทำเสร็จแล้วนะพี่ก็รีบกลับมาหาทิตยาเลย
ฉันเป็นห่วงพี่จังเลยพี่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงพี่หรอกนะทิตยาพี่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่ง องค์เทมังยีพระองค์ท่านใจดีอนุญาตให้ทหารทุกคนน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงห้ามอีนี่ได้ทีเอาโซ่มาล่ามมันหน่อยก็ได้ อีบ้า
สามารถลาพักได้เป็นเวลาสิบห้าวันพี่ก็เลยเห็นว่าตรงนี้นะมันเป็นโอกาสที่ดีพี่ก็เลยขอลาองค์กษัตริย์เทมังยี
ไงบ้าง
มาสิบห้าวันเลยอาทิตยา
ไม่น่าจะสีม่วงเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ลามาสิบห้าวัน
ใช่
ลามาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็ว่าจะลาพักร้อนไป นอนพักผ่อนที่หาดเจ้าสำราญหาดปึกเตียง
ไปแล้วจิ๊บใหม่เด็
ใช่ไหมนานๆจะได้พักไงทำศึกมาตลอดทั้งปีเลย
ไม่ ไม่ได้พักทัวร์ลงทั้งคืน
ไม่อย่างนั้นหรอก
ทัวร์ลง บ่ายสามยังไม่เห็นสักทัวร์ นี่ อาทิตยา
ว่าไงจ๊ะ
พี่จำได้ อาทิตยาจำได้ใช่ไหมที่พี่เนี่ยเคยให้สัญญากับวิทยาไว้ถ้าพี่มีเวลาพี่ก็จะมาสู่ขออาทิตยาเป็นคู่แต่งงาน พี่ก็เลยตั้งใจ จะกลับมาทำตามสัญญาที่ให้กับคนรักของพี่เอาไว้ไง
พี่สุรินยอ พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกันจ๊ะ
ก็ พี่น่ะไปหา
อะไร
แม่ของอาทิตยาเขา
ไปทำอะไรวะ
สู่ขอลูกสาวไงแล้วก็ต้องใช่ไหมไปขอผู้ใหญ่
อ๋อ ทำให้มันถูกหลักใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี
ใช่เพื่อน
แต่ทีนี้ว่าพอดีว่าแม่เขาบอกให้ไปขอพ่อ
พ่อไปหาพ่อรูน อยากเห็นไหมว่าคุยกับพ่อรูนยังไง
อยากเห็น
พ่อ พ่อพ่อไม่ต้องหลับพ่อมานี่เปิดพ่อ
ระแวงทัวร์ไงไม่ได้หลับเลย
พ่อดีพ่อ
อะไร
เป็นเป็นพ่อรูนให้
ไอ้ทิตยา
ให้อธิษยาดู
อ๋อจำรูนคือคุณปอ
นั่นแหละ
ได้
พ่อดีครับพ่อ
สวัสดีลูกสวัสดีลูก
เออคือผมเนี่ยเออจะมาสู่ขออธิยาแต่งงาน
ลูกขอลูก
นะก็
เออก็เออถ้ารักกันชอบกันพ่อก็ให้ลูก
พ่อพ่อกะว่าโต๊ะจีนสักกี่ร้อยโต๊ะดีครับพ่อ พ่อพ่อพ่อคุยกับผมดิพ่อ
เออพอดีแฟนคลับพ่อมาลูก
อ๋อแฟนคลับมา โต๊ะจีนกี่ร้อยโต๊ะพ่อ
เออไม่ต้องไม่ต้องใหญ่โตมากมายแล้วห้าสิบโต๊ะสี่สิบโต๊ะพอลูก
อ๋อ
เห็นไหม
พ่อกินข้าวยังพ่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาพ่อพ่อไปเยี่ยวก่อนลูกพ่อ
น่าทำเหมือนซะด้วย
แม่ของอาทิตยาบอกว่า ขอเวลาเจ็ดวันให้พี่น่ะยกขันหมากมาสู่ขออาทิตยาแต่งงานได้เลย
เออ
พี่พูดจริงๆนะจ๊ะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวพี่ได้เลยนะ
เดี๋ยวไปจัดเตรียมงานให้
อาทิตยาดีใจที่สุดในโลกเลย
หาอะไร ไปทำ
งานแต่งเราไม่ต้องจัดใหญ่โตมากเพราะแม่บอกให้ไปรู้
จะได้แต่งงานแล้วนะพี่
ไป ทันแล้วรู้ก็เป็นร้อยคนเลยเนี่ย เดี๋ยวใจเงียบๆเดี๋ยวไปจัดงานให้
ไปทำการ์ดไปทำการ์ดไปทำการ์ดกัน
ยาวๆเลยวันเนี้ย เยี่ยวเร็ว พี่ถ่ายยาวเลย
คู่หลังนี่สงสัยชอบกันมานานครับฝ่ายหญิงท้องแล้ว
ดีใจจังเลย
เริ่มหนาวอกหนุ่มมันกลุ้ม
เสียงปรบมือครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ไม่เคยไม่เคยมีใครชิดไกล
นะ
ยิ่งหนุ่มยิ่งหนาวอะไรอย่างนี้เธอช่วยทีมันมีค่า เจอหน้าที่ไร หัวใจ มันเกิน
แกล้งวิงวอนอ่อนวอนว่ารัก อยากรู้จริงนะ ที่รักแล้ว
เจ้าชู้ซะที่ไหนล่ะ
บอกรักคนนั้นเดียวเลิกคนนี้
เห็นมา
ถ้าใครสนพี่ก็คง
รางวัลด้วยครับรางวัลครับ
ถ้าปล่อยใจเธอ คงจะมอง ไม่
สอนราม
ครับน้องรางวัล
ไม่หลอก บอกเจ้าคนดี กี่เดือนกี่ปี ไม่มี หาย
แต่ปากไม่อยากซ้ำเชื่อนะใจคนก็มองไม่ ถ้ารักผ่านใจ กลับกลายเป็นช้าง
ไม่พร่ำรำพัน
อย่าแซว
หลอกกันไม่เอ่ยไม่เคยไม่เคยหลอกใครสักคำ
อย่าหลอกให้สาวต้องเฝ้าฝืน
ไม่ได้หลอกอยู่แล้ว
ไม่ทั้งค่ำคืนต้องตื่นกลาง
รักเราไม่ช้ำสองราม
ได้อยู่ยาว
ใจเดียว
ยังไม่ได้แต่งงานเลย
อ้าว
อย่าลืมครับสิบหกวัดลำพองครับตำบลต้นตาลอำเภอเมือง
พี่รอคู่กันมาตั้งนานแล้ว ขอพูดหวานหน่อยไม่ได้เลย
จังหวัดราชบุรี
ปากหวานแบบ
ดีใจหรือเปล่า จะได้แต่งงานกันแล้วนะพี่ยา
และยี่สิบห้าวัดดอนว่า
ดีใจที่สุดในโลกเลยจ้ะพี่
ตำบลสะพานไกลบ้านราชเพชรบุรีครับพี่น้อง
ใส่ชุดให้สวยๆเลยนะ แต่งงาน จับแค่เล็กๆพอนะ สอนรามไม่หลอกบอกเจ้าคนดี กี่เดือนกี่ปี ไม่มีหาย
รักแต่ปากไม่อยากสน เชื่อน้ำใจคนก็มองไม่ ถ้ารักผ่านไป กลับกลายเป็นช้ำ
ไม่ห้ามตรงนั้นนั่ง
ไม่น่าไม่น่าเลย
หลอกกัน แม่เอ๋ย ไม่เคยไม่เคย หลอกใครสักคำ
อย่าหลอกให้สาวต้องเฝ้าฝืน ไม่ทันข้ามคืนต้องเกลือนกรำ
รับรองไม่ช้ำ สอนราม ใจเดี
มาสนุกกันต่อครับพี่น้อง
ยว
สัญญานะ
สัญญาที่
พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับ
สาบานได้เลย ที่จะรักแต่อธิยาคนเดียว
จะลองเชื่อดู
ฮะเฮ้ยรอด้วยเนี่ยเออ เฮ้ย นี่ครับเรียกค่าสมัคร
หัวใจที่เป็นอยู่ตอนนี้แต่ที่ปีก็ยังรักเธอเสมอ
ฉันโชคดีที่ได้เจอเธอ ฉันฉันไม่ต้องใจ
จะรักเธอให้ดีที่สุด รักที่สุดไม่ว่าวันไหน
ไม่รู้ฉันจะเชื่อได้ไง ว่ารักที่ให้จะเหมือนเดิมทุกวัน สัญญาสัญญา
อ่า ครับ โอ้โห
วันนี้ที่เป็นอยู่ตอนนี้ เอาความ
ให้ฉันเป็นคนสำคัญ ของเธออย่างนี้เรื่อยไป
อยู่เสมอจะไม่มีเธอไม่รู้จะอยู่แบบไหน
ขออีกทีไม่แค่ไป หัวใจฉันเป็นของเธอทุกวัน สัญญา
จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้าน